สวัสดีค่ะ พี่วัดยังอยู่ประเทศเยอรมันนะคะ วันนี้เป็นช่วงปลายปีของปี สองห้าหกห้า นะ เป็นช่วงวันหยุดที่ผู้คนเขาก็จะมาจับจ่ายซื้อของเพื่อเตรียมไว้ฉลองปีใหม่กันนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในห้างเนี่ยค่ะ ห้าง Kauland อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
โอ้ยร้อน ร้านขนมปังนะ ขนมปังเยอะเยอะ ดูมันน่ากินนะ น่ากินทั้งนั้นเลย มาซื้อของช่วงเทศกาลปีใหม่ คนก็จะจับจ่ายซื้อของมากมายเลยเนาะ
ก่อนเข้าห้างเนี่ยเขาก็จะมีแอลกอฮอล์วางไว้นะคะ เพื่อให้เราฉีดฆ่าเชื้อก่อนค่ะ
โอ้โห อนามัย อืม มีการฉีดรถ อืม น่ากินเนาะ โอ้โห ผลไม้สวยๆ โอ้ ร้านนี้
เรากินแอปเปิลแดงหรือแอปเปิลเขียว
แอปเปิลอันนี้ดู ดูน่ากินใช่ แต่ไม่รู้นะ ไม่รู้อันไหน
แล้วแต่มันมันก็อร่อยเหมือนกันแหละ
อันไหนอร่อย อืม
มันมีแดงกับเขียว อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะ
อันนี้เป็น
อันนี้มันออกเปรี้ยวมั้ง
มันเป็นเหมือนบ้านเรา
อืมเหมือนบ้านเรา อันนี้ก็ที่เรากินกันเนี่ย แล้วแต่ความหวานความเปรี้ยว
อืม
หรือจะอันนี้แล้วแต่
อันนั้นมันเนื้อทราย
อืมเนื้อทราย อันนี้เนื้อเนื้อมันกรอบ อันนี้ก็
อันนี้อร่อย
ออกเปรี้ยว
ลูกแพร ลูกแพรอร่อย
หรือเอาลูกแพรเอาแอปเปิลด้วยนะ
เออ คนเตี้ยก็อยากกินของสูง
สี่ลูกพอไหม
คนซื้อของเยอะจังเลยเนาะ ช่วงปีใหม่
เราเราเราเอากินก็แค่พอกินก่อนเนาะ
เอาแค่พอกิน
ถ้าเราจะกินอีกเราค่อยไปซื้อเดินไปซื้อแถวบ้าน
ไม่ต้องซื้อไว้เยอะหรอก เดี๋ยวกินไม่ทัน
กินไม่ทันก็เหี่ยว
อันนี้มาจากไหนนะ
แอปเปิลเอาไหมคะ แอปเปิลเขียวเอาไหมหรือว่า
แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล
อยากกินไหม ถ้าไม่อยากก็ไม่ซื้อ
เออ ยัง ยังก่อนก็ได้
อยากกินผลไม้ไหม ถ้าไม่กิน ถ้าไม่อยากก็จะไม่ซื้อไป
อือฮึ
เพราะว่าต้องต้องดูเฉพาะคนที่อยาก
อันนี้มันอร่อยนะ อ๋อ อันนี้มันแกะเปลือกออกมาแล้ว
ไอ้ลูกนั้นไง
อันนี้มันแพงไหม
ไม่รู้ เอาเอาอันหนึ่งไหมล่ะ ไม่กินกับโยเกิร์ตเหรอ
กินเฉยๆอ่ะ
อืม
บลูเบอร์รี่เหรอ บลูเบอร์รี่
แบร์เอ่อ Himbeer ไฮแบไฮเบอรี่ไฮเบอรี่
ไฮเบเรน
ไฮเบอรี่
ไฮเบเรน
ก็เอาไปอันหนึ่งเนาะ มันมันมันเสียง่ายนะ
โอ้ยนี่สตรอเบอรี่มันไม่ใช่หน้ามันมาจากไหนเนี่ย
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ดเลย
เปรี้ยวปี๊ดเลยใช่ไหม
นี่นะเต็มเลยอ่ะ ทำไมอะโวคาโดมันน่าสงสารจังเลยอ่ะ มีลูกดีกว่านี้หรอ
สงสารมันทำไม สงสารแล้วต้องกินมัน
อันนี้
อันนี้เมลอน อันนี้หอมไหม น่าจะหอม
เอาไปลูกนึงดีกว่าว้าย
อืม
ลูกไหนดีอ่ะ
ต้องเอาตาห่าง
มันไม่รู้ตาเป็นแบบไหน
ๆ ลายอะ ลาย ลายใหญ่ๆ มันก็เหมือนกันแหละ คิดว่าเขาคงลูกเท่ากัน มันก็คัดมาเท่ากัน
อืมมันอร่อยเหมือนกันแหละเอามาแต่ไปก็คือต้องไปวางไว้ก่อน
อะโวคาโดแบบนี้ไม่ เนื้อไม่ดีหรอก
อะโวคาโดมีแต่แบบเนี้ย
เออ อันนั้นใช้ได้แบบนั้นน่ะ แบบนั้นน่ะใช้ได้อยู่
ต้องเอาลูกแข็งๆใช่ปะ
อันนี้ลูกอะไรเนาะ หน้าตา หน้าตาแปลกๆ เหมือนทุเรียน อ้าว มีเงาะด้วยฮะ เงาะดำดำ
ได้ไหมเนี่ยนะ ความได้
ได้ ไหนดู
เนี่ยไม่ไม่ค่อยไม่บีบมันหรอกกลัวมันแข็ง
เออ ใช่อยู่ ใช่ แบบนี้ได้อยู่
อุ้ยแต่ว่ามีอันนี้ใช่ไหมมันมีคนบีบกันไหมเนี่ย
ต้องดูหัวมันเดี๋ยวจะบอกให้
อ่ะอ่ะ
มะม่วง โอ้ย มะม่วง
ไม่อร่อย
มะม่วง
มะม่วงมัน
มะม่วงบ้านเราตอนนี้ อ๋อ มันก็น่าจะโตแล้วแหละ เพราะตอนนั้น ตอนที่จะมามันกำลังออกช่อ กล้วยหอมครึ่งหวี ครึ่งหวี ไม่ถึงครึ่งหวีหรอก สามสี่ลูก แพ็คหนึ่ง หกลูกแพ็คหนึ่ง ลูกไหน ลูกนั้นแหละ ลูกไหนก็ลูกนี้แหละ น่ากินเชียวผักเนี่ยก็ โอ้ย หัวใหญ่หัวโต น่าจะแข็ง เดี๋ยวจะดูชื่อมัน ชื่อว่า โรส โรสโค ลูกนี้ เอาไปทำอะไร เอาไปทำตำ
ก็ติดไว้เผื่อจะกินส้มตำหรือว่าจะนึ่งก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้
ตำถั่ว
ตำถั่วก็อร่อยแต่ว่าต้องดูว่า
บรรยากาศในห้างสรรพสินค้าก็เหมือนบ้านเราเนาะ ช่วงนี้ใกล้ที่จะปีใหม่แล้วเนี่ย ช่วงนี้คนก็จับจ่ายซื้อหาของกินของใช้นะคะ ผักก็ลงเยอะมากเลย อันนี้เป็นพริก เป็นช่อๆเลยเนาะ เป็นช่อๆ
อันนี้น่าจะหวานมากเลยเนาะ
ต้องไปเยอะ
หาเลือกหาอันที่แดงที่สุดเนาะ
มันดูว่ามันเสียหรือเปล่าด้วย
ไม่เสียนี่ไงเขียวอยู่เลยเนี่ยก้านเขียวอยู่เลย
อืม แรดิช อืม ต้นหอมก็ต้นใหญ่ใหญ่ แต่หัวใหญ่มาก หัวใหญ่หัวโต โอ้ น่ากินจังเลย ผักร็อกเก็ต อ๋อ ผักอันนี้ผักร็อกเก็ตใช่ มันจะออกรสขมๆนิดนึง โอ้ย ชีสก้อนใหญ่มากๆ น่ากินไหมคะ ชีส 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 อ๋อ เจ้านั่นน่ะ ก็ทำดูดีใช่
เขาทำสดๆเลย
ชีสหลากหลายจริงๆ มันมีพวกผักดองที่ทำไส้ชีสเนาะ พวกสลัด ไส้กรอก โอ้โห
อันนี้เนื้อเยอะไม่ไม่มันเยอะเนี่ย
หมูสามชั้น เออ เขาหั่นสวย
ว้ายมัน
แต่มันหั่นเล็กไปไหม
อืม
สไลด์เล็กไปไหม
มีแบบใหญ่ก็มีค่ะแต่ว่าไม่เอา แต่นี้มันไออันนี้ดูแล้วเนื้อมันไอมันไม่ค่อยเยอะเห็นป่ะอันอื่นมันมันเยอะเนี่ยอันนี้มันมันดูดิไม่ค่อยเยอะมากเอาไปติดบ้าน
หมูเนื้อหมู เนื้อหมูสด หมูหมัก ไส้โครงหมัก เอ้ย ซี่โครงหมัก ไม่ใช่ไส้โครง นี่พวกหมักที่เขาหมักไว้แล้ว หั่นไว้แล้ว โอ้ หลากหลายมากๆ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อ ตัวเล็กๆก็จะ มองหาแต่ของที่อยู่บนๆ พวกนี้ก็เป็นเป็ดเป็นไก่
เอาไปติดบ้านไว้ค่ะเผื่อว่านึกอยาก
มี มีตับมีกึ๋นอีกอะ
เผื่ออยากทำขนมจีนน้ำยาไก่อะไรอย่างเงี้ย
ไก่ก็มีหมักไว้แบบนี้เหมือนกันนะ
อันนี้คือไก่งวงน่องไก่งวง
น่องใหญ่มาก ไก่งวงถ้ากินทั้งตัวตายพอดี ไก่งวง
หนึ่งหกเก้าลดราคาดูที่หมดอายุใหม่ ถ้าซื้ออย่างนี้ไปอ้อมก็กินกันไม่ทันไง ถ้าอันนั้นมันยังแบบเนี่ยดูสิ
มันใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่น่าจะกินทันหรอกเนาะ
ลดราคาค่ะแล้วก็นุ่มด้วยอ่ะเนี่ย
มันเก็บไว้ได้นานใช่ไหม
นานก็ถ้าบางคนเขาก็แช่แข็งไงแล้วเอามากินทีละแผ่นไง
อืม
แต่
อืม
ที่บ้านไม่นิยมแช่แข็ง แต่ถ้าจะกินก็คือแค่นี้ค่ะของแค่เนี้ยถ้าจะกินนะ
อืม อืม แค่นั้นก็พอแล้ว
ถ้ากินกินจริงๆนะ
อืม อันนี้มันใส่
หรือจะเอาไปอันนึงเผื่ออยากกินฟรุสตึก เอาอันเล็กไปไหมคะ
มันคืออะไรอันนี้
เผื่อจะกินอาหารเช้ามันจะเป็นพวกเม็ดอะไรไอ้ที่ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ เม็ดทานค่ะธัญพืชทานตะวันเนี่ยมันเป็นแบบบีโออ่ะแบบอิ่มอ่ะ
ธัญพืช
อย่างนี้ก็ได้
กินแน่นเลย
แน่นเลยค่ะเอาไม้ไม้อันนึง
มีใครกินไหม
ก็มีพวกเรานี่แหละก็กินอาหารเช้า
อืม ลองดูก็ได้
อืมแต่ยี่ห้อนี้ก็อร่อย เดี๋ยวดูกันนะหมดอายุเมื่อไหร่ วัน วันอังคาร
วันที่สอง
วันอังคารทัน
จะกินทันไหมล่ะ
ทันก็คนละครึ่ง
อืม
หรือจะเอาอันเล็ก โอ้อันเล็กก็น้อยไปอย่างน้อยก็สองแผ่นแต่อันนี้ก็จะเป็นงาค่ะเนี่ยเน้นงาเราจะเน้นอะไรระหว่างงากับ เม็ดทานตะวันเม็ดเม็ดกระจี้ปะ
เม็ด อืม
มีให้เลือกสองแบบอะงา
เม็ดทานตะวันกับเมล็ด เอ่อ ไม่ใช่แตงโม มันจะเป็นเมล็ดฟักทองมากกว่า
โอ้อันนี้เอาไม่ได้เลยเนี่ยใช่ไหม เบเกนอันนี้คืออะไรอะถั่วเหรอ ไม่มีอัลมอนด์เนาะ อันนี้เขาตัดขอบให้แล้วเนี่ย
อืม
มันไม่มีขอบ เอาอันไหนดี
แต่ดูมันน่ากินทั้งนั้นเลยเนาะ แข็งแข็ง
เอาอันนี้ไปก็ได้เนาะ
อืม ลองดู
อันนึง แต่อันนี้คงไม่ไหวค่ะอันนี้ไม่ไหวใหญ่ไปสันอีกอันนี้เล็ก
อือฮึ
ๆหรือ แบบดำแบบเพื่อสุขภาพสุขภาพ ดำปิดสี
นี่ก็คือแบบประเภทขนมปังต่างๆ
อันนี้พวกแบบคนรักสุขภาพค่ะเวแกนก็คือ vegetarian พวกเนี้ย
อืม
แข็งหน่อย
พวกวีแกน เขาก็มีชิ้นเล็กๆเหมือนกันนะ โอ้ยแต่เนื้อแน่นมากเลยอันนี้
คืออิ่มอ่ะกินอันเดียว
อิ่ม แพ็คเล็กๆก็มี
ไปแล้ว
ได้เต็มคันรถแล้ว
ตรงนี้ก็เป็นแผนกกาแฟนะคะ เป็นกาแฟ อันนี้เป็นประเภทเมล็ดที่เอาไปบดเอง ส่วนกาแฟที่เป็นแคปซูลก็มีมากมายหลายยี่ห้อเลยนะคะ อันนี้เนี่ยน้องอ้อมเขาหยิบขึ้นมาก็คือ สตาร์บัคค่ะ ราคาจะสูงกว่ายี่ห้ออื่นเล็กน้อย ในกล่องนี้ก็จะบรรจุกล่องละ สิบ แคปซูล เพราะฉะนั้นหนึ่งเดือนเราก็จะหยิบไปสามกล่องนะคะ
หนึ่งกล่องมีสิบหนึ่งเดือนมีสิบ
หนึ่งเดือนสี่แพ็ค สามแพ็ค
สิบอันหนึ่งเนี่ยมีสิบอัน
หนึ่งเดือนก็สามสิบอัน
ใช่ค่ะ ก็เอาไปหนึ่ง
เฮ้ย พอเห็นกาแฟแล้วใจเต้นตึกๆไงไม่รู้
เอา
ไปละยักษ์ซื้อของ เสร็จแล้ว ซื้อของได้เต็มคันรถแล้ว ซื้ออะไรกันเยอะแยะเนาะ
เขาเม่นนะคะเขาเม่น